สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทรายนะคะ ช่องทรายพระใหม่นะคะ วันนี้ทรายจะมาเปิดพยัคฆ์แสนล้านนะคะลังสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นลังเก็บตกนะคะ คือทรายเปิดมาสองลังแล้วค่ะ ตอนแรกว่าจะเปิดลังเดียวนะคะลังที่สองไม่ได้ไม่ได้ลงคลิปนะคะ เพราะว่าลงคลิปไม่ทันนะ เพราะว่าลูกค้าจองเข้ามาเยอะเยอะมากนะคะ อันนี้จะเป็นลังเก็บตกให้ก็คือลังสุดท้ายนะคะ เป็นลังสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ทรายมีหมดมือนะคะ หมดแล้วก็คือหมดเลยนะคะสำหรับรังนี้นะลุ้นละหกร้อยห้าสิบค่ะสามลุ้นพันแปดนะคะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะถ้าอยากให้ลูกค้าดูคลิปนะคะดูให้จบนะดูให้จบนะคะแล้วก็ทรายติดหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะคะมีพี่ๆบางท่านนะคะเลือกมาบ้างแล้วเดี๋ยวทรายจะแพ็คนะคะแล้วก็จะจะส่งให้พรุ่งนี้นะคะจะส่งให้พรุ่งนี้พรุ่งนี้นะคะตัดรอบเก้าโมงเช้านะคะหลังอ่าใครสั่งหลังจากเก้าโมงเช้านะคะขอเป็นรอบวันต่อไปนะคะอันอันนี้เป็นเนื้อเงินแถมยกลังนะคะคือมีทั้งหมดสามลังนะคะก็จะมีสามเหรียญนะตัวอย่างก็พี่ๆก็ได้ดูไปบ้างแล้วนะคะส่วนใบรายการเนี่ยใส่ลงให้อยู่ในเพจนะคะในเพจแล้วก็ใน ไลน์ นะคะใน ไลน์อยู่ไทม์ไลน์นะอ่าใครสนใจก็เข้าไปดูในอ่าใบรายการได้นะคะหรือว่าจะ add ไลน์นะคะทักมาขอใบรายการได้นะคะ add ไลน์ที่ เอส ซี ไอ นะคะสองห้าสองห้าสี่หกนะคะแล้วก็เบอร์โทรศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สาม สี่ ห้า สอง ห้านะคะถ้าว่างอ่ะก็จะรับสายตลอดนะคะแต่ถ้าถ้าไม่ว่างจริงสายก็จะไม่ไม่รับสายนะคะอ่ะแต่ก็ให้โทรใหม่นะอ่ะเดี๋ยวอันนี้นะคะทรายบอกแล้วนะว่าเป็นรอบเก็บตกนะคะหนึ่งร้อยเหรียญสุดท้ายแล้วนะตอนนี้นะคะมีของปลอมออกมาแล้วนะคะออกมาก่อนอีกนะคะถ้าพี่ๆท่านใดจะซื้อเนี่ยก็ต้องระวังนะคะของปลอมเนี่ยไม่ใช่ราคาถูกๆนะเหรียญละห้าร้อยแล้วนะคะเหรียญละห้าร้อยนะคะเป็นแบบเปิดแล้วอย่างเงี้ยอ่ะนะคะก็มีหลายๆคนนะคะโดนมานะโดนมาเยอะเยอะเหมือนกันเพราะว่าอ่าออกมาช่วงอันนั้นน่าจะออกมาหลังหลังชุดนำฤกษ์อะค่ะแต่ว่าในการลงยาเนี่ยมันจะเหมือนเหรียญของชุดรายการลุ้นเลยก็เหมือนกับว่าออกมาก่อนนะแบบเหรียญละห้าร้อยเลยนะคะเท่าที่เคยเห็นอยู่ในรูปที่พี่ๆแชร์แล้วก็มีลูกค้าบางคนส่งมาให้ดูบ้างนะคะทรายก็ได้เห็นอยู่นะคะแต่ว่ายังไม่เคยเห็นเหรียญเก๊ที่เป็นเหรียญ เป็นเหรียญจริงอะค่ะเหรียญเก๊อะอ่านะคะแต่ว่าถ้าซื้อกับทรายเนี่ยสบายใจได้นะคะเพราะว่าให้ลูกค้าลองย้อนไปดูคลิปนะทรายมีคลิปที่ไลฟ์สดนะคะ ในพิธีแล้วก็ในการบวงสรวงนะสำหรับรุ่นนี้นะคะมีเกจิหลายๆท่านนะคะ ที่มาร่วมปลุกเสกนะคะ อืมคือแบบ หลายมากนะคะทรายก็อยากให้พี่ๆนะคะเก็บไว้นะเก็บไว้นะคะเกจิแต่ละท่านก็มีแต่เกจิที่เก่งๆทั้งนั้นนะคะเป็นที่น่าเคารพนับถือนะคะ พี่ๆหลายๆคนก็รู้จักอยู่แล้วนะคะ ทรายก็ลงอยู่ในคลิปอะค่ะวันนั้นถ้าใครได้ดูทรายไลฟ์สดอยู่ก็จะเห็นเนาะไปย้อนดูคลิปไลฟ์สดได้นะคะวันที่ มีการทำพิธีปลุกเสกนะคะเดี๋ยวมาดูเหรียญ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะคะเนื้อเงินสัมมนาคุณยกลัง นะ คือไฟมองไม่เห็น แป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ถ้าไม่ได้ลงยาจีวรเนี่ยก็เหมือนเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะคะถือว่าสวยนะ สำหรับพี่ๆบางคนนะคะที่ที่ดูเนื้อนะคะรุ่นนี้เขาจะตอกเนื้ออยู่ตรงด้านหลังนะให้พี่ๆดูตรงนี้แล้วก็ไปเทียบกับใบใน ในใบรายการเนาะในใบรายการดูแล้วก็ส่วนเลขโค้ดเนี่ยจะอยู่ด้านข้างนะคะด้านข้างแบบนี้นะ นี่นะคะ ซึ่งต่างกับชุดนำฤกษ์อยู่แล้วนะคะเพราะว่าชุดนำฤกษ์อะ เลขโค้ดอยู่ด้านหลังนะจ๊ะ นี่นะคะ ใครที่เคยเอาชุดนำฤกษ์จากทรายไปนะจะรู้ว่าเหรียญเป็นแบบไหนนะคะ มีลักษณะแตกต่างจากรายการลุ้นยังไงนะ นี่นะคะสวยความสวยความคมชัด มีอยู่แล้วนะคะนี่อันนี้ดูซูมดูใกล้ๆเลยนะคะ ของทรายการันตีก็เป็นของแท้แน่นอนนะคะ นี่นะคะ สวยค่ะคมนะคะ คมมาก ในรังนะคะการันตีเนื้อเงินทั้งหมดสองเหรียญนะคะตามใบรายการนะคะใบรายการทรายลงไว้ให้อยู่หน้าไทม์ไลน์นะคะไปสามารถดูกันได้หรือว่าใครที่ติดตามอยู่ในเพจนะคะไปดูในเพจได้นะคะทรายจะลงรายละเอียดไว้ในเพจก็มีนะ นี่นะคะอันนี้เป็นรังสุดท้ายแล้วนะพี่ๆรังสุดท้ายแล้วทรายส่งเก็บเงินปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะราคานี้ นะรวมไปหมดแล้วนะคะ หกร้อยห้าสิบสามรุ่นพันสองนะคะ <coughs> นี่นะคะด้านหลังก็ คมสวยนะ เหรียญเก๊เนี่ยบางทีก็แตกต่างตรงตรงหลังเสือนะคะใช่ว่าเหรียญจริงอะเท่าที่ดูในรูปอะหลังเสือเขาจะถี่กว่า <coughs> ถี่กว่าเหรียญเก๊นะคะ นี่ แล้วเหรียญเก๊ตรงตรงหน้าเสือมันจะทู่ๆกว่าด้วยนะคะอันนี้เขาจะคมจะชัดมาก นี่ ขอบด้านหลังก็ก็เก็บขอบ เนี้ยบมากนะคะ ลายความคมของยันนะคะ ก็คือคมกว่าสวยกว่าชัดกว่า ซูมดูที่สิงกัน นี่นะคะดูเส้นสายฝน นี่นะคะรายละเอียดก็ตามนี้เลยนะคะ อ่านะคะ สำหรับคลิปนี้ทรายก็ฝากไว้ด้วยนะคะเป็นคลิปรอบเก็บตกนะคะรอบสุดท้ายแล้วนะคะลังสุดท้ายแล้วนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะทรายก็จะอัดคลิปสั้นๆนะคะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรบ้าไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรมากนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจจะบูชานะคะก็โทรมาหาทรายได้หรือว่าแอดไลน์นะคะตามที่ทรายบอกไปแล้วนะเดี๋ยวจะติดไว้ให้ที่คลิปอีกนะคะว่า ไอ ดี ไลน์ อะไรนะคะก็จะสะดวกมากในการอบอกชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะถ้าเก็บเงินปลายทางเนี่ยลูกค้าบอกชื่อนะคะที่อยู่นะคะขาดไม่ได้คือเบอร์โทรศัพท์ นะคือเบอร์โทรศัพท์นะคะรับกี่ลุ้นว่ามาเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ทรายก็ฝากพยัคฆ์แสนล้านชุดรายการลุ้นไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ